สวัสดีครับช่างโมทย์จะพามาต่อปั๊มน้ำ 220 โวลต์ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ครับ มาดูกันเลยครับ เส้นสีดำใส่กับสายเมนครับ เส้นสีเทาใส่กับชุดสตาร์ท เส้นสตาร์ท แล้วก็เส้นสีน้ำตาลใส่กับชุดรวม ชุดรวมหมายถึงว่าสตาร์ทกับเมนมารวมกันครับนะครับ แค่นี้แล้วครับ ก็ต่อเข้าแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยครับ วงจรโซลาร์เซลล์ได้ครับ ครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ครับ ตัวคอนเดนเซอร์ไม่ต้องใช้นะครับ ใส่โซลาร์เซลล์ไม่ต้องใช้ครับ ถ้าเราจะใส่ไฟบ้าน เราก็ต้องเอาคอนเดนเซอร์ใส่นะครับ ครับแค่นี้นะครับ